ตอนนี้เช็ค ลูกไหนก็คือกันหันละ ไม่ใช่แล้ว <laughs> เลือกลูกที่อร่อยที่สุดบ่ค่ะ
อยู่หันละ
อืม <laughs> อืม
โอ้โหน้ำคือทา
ฮะ
น้ำคือลายแท้
น้ำคืออะไรใช่ <laughs> คืออะไร เอาไปปอก ปอกเลย กินสดๆจากสวน อยู่กรุงเทพซื้อลูกเท่าไหร่นะ
20
อยู่นี่ล่ะ
ปี
<laughs> ระวังมือเด้อ
นี่ล่ะ
โอ้
เห็นใน YouTube
<laughs>
เป็น
ที่ทำเป็นนี่คือเห็นใน YouTube
YouTube
ระวังนิ้ว โอ้ยเสียวนิ้วแถวะแต่ค่อยๆเฮ็ด เออ YouTube ใช้ได้ป่ะ
ใช่ ก็ต้องใช้ปาก
ผ่านไป3 ชั่วโมง
3 ชั่วโมงอู้ลูกคือลูกคือหน่อยแท้
<laughs>
ค่อยเด้อเดี๋ยวน้ำ
เออเดี๋ยวน้ำแตกนะ ระวังนิ้วชี้เด้อหัน
ออกแล้ว
ออกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
รูนี่นะ รูเนี่ย มีปูไง อันนี้รูใครอ่ะ
รูปู
รูปู
เออ
ปู รูเนี่ย มีปูไง
<laughs> ตอนนี้เห็นอะไรเป็นรูนี่คิดว่ามีปูทั้งนั้น อื้อหือรูแค่นี้จะกินได้ไหมเนี่ย
กินได้
ฮะ
เอาให้มันใหญ่กว่านี้อีก
เอาให้มันใหญ่กว่านี้หน่อย
ระวังน้ำออกนะอันนี้นะเพราะว่ามันเดี๋ยว
ที่อิหร่านมีไหมมะพร้าว
มีแต่อีกแบบหนึ่ง
เป็นแบบไหน
มะพร้าวสีน้ำตาลอ่ะ
ไหนดูรูดิ
เนี่ยไม่มีปูนะ
<laughs> ไหนกินดิหวานไหม
มีแก้ววะ
ไม่มีแก้ว กินให้สิเลย โอ้ ก็ต้องธรรมชาติ
อือหืออือหือ อืมคือเปรี้ยวแท้
ไม่ใช่ เธอก็ต้องพูดว่าหวานไม่ใช่เหรอ
เปรี้ยวแท้
โห ถ้าเขาจ้างมารีวิวนี่เสร็จเลยนะเนี่ย เอาใหม่ อ่ะ เอาใหม่หน่อย
คือหวานแท้
<laughs> เชื่ออันแรกแล้ว
Burn this motherfucker down.